โรงฝึกทำเครื่องดนตรีพื้นเมืองทั้งสะล้อและซึง เป็นหนึ่งในกระบวนการเรียนรู้ด้วยการทำ หรือ Learning by Doing ที่ครูเงินจักสุมุ่งหวังให้เด็กๆโรงเรียนบ้านห้วยกะโหลก อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ร่วมกันสร้างเครื่องดนตรีทุกชิ้นด้วยสองมือ ได้รู้จักแบ่งหน้าที่กันตามความถนัด รู้จักคิดวิเคราะห์วางแผน รวมทั้งฝึกความอดทนและมุ่งมั่น จนกว่าชิ้นงานจะสำเร็จ
เราได้ประสบการณ์ค่ะ ความรู้ศิลปะได้อีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็การออกความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบลวดลายแล้วคือ เราได้ความประณีตเลยค่ะ คือในการขัดกระดาษทราย การประกอบ จะทำแบบส่วนไหนให้มันส่วนเว้าส่วนโค้งจะดูมุมนั้นสวยดูมุมนี้สวย ถ้าทำงานเป็นกลุ่มก็คือ คนนี้ไม่มาอีกคนนึงก็มาแทนได้อย่างเงี้ยค่ะ
ตัวที่ได้จริงๆคือตัวคุณธรรม ที่เน้นให้เด็กคือความขยัน ความอดทน ความเสียสละพอมาสู่ตรงจุดนี้เขาได้มาถากมาฟันมาถูแล้วก็ได้เป็นผลงานของเขาเกิดความภาคภูมิใจจุดนี้
ความแตกต่างที่สร้างความภาคภูมิใจให้เด็กๆโรงเรียนบ้านห้วยกะโหลกทุกครั้งที่ได้แสดงดนตรีพื้นเมืองล้านนา ทั้งระดับภาคและระดับชาติ คือการได้เล่นเครื่องดนตรีที่ทำเองกับมือ
ไพเราะดีครับทำให้เราใจเย็นครับ มีสมาธิคือเราทำเองเล่นเองครับ หาไม้เองครับ หาเศษไม้ครับ รูปแบบไม่เหมือนเขาครับ
ได้เรียนด้วยตัวเองได้หาอะไรด้วยตัวเองครับของเราทำเองผลิตเองเล่นเองอย่างนี้ครับไม่เหมือนโรงเรียนไหน
เด็กๆในโรงเรียนบ้านห้วยกะโหลกแห่งนี้ต่างมีโอกาสเรียนรู้และร่วมการสืบทอด ศาสตร์แห่งการทำเครื่องดนตรีพื้นเมืองที่เกือบจะสูญหายไปจากชุมชนให้กลับมามีลมหายใจได้อีกครั้งหนึ่ง เก่งสร้างชาติมอบหนังสือดีน่าอ่านสำหรับผู้ชมรายการส่งจดหมายไปรษณียบัตรมาตามที่อยู่นี้ด่วน